สวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับป๋าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อเมื่อนั้นแม่นป๋ามันมาเป็นผู้แก้พระประธานมาที่วัดป่าสายเขมร
โอ้แม่นครับ แม่นครับ
แม่นแม่นบ่
แม่นครับ
คือได้ยินข่าวว่าหลังจากที่แก้พระประธานมาแล้วคือว่าฝันเด็ดพวแต่เฮ้ยจังได
โอ้ฝันดีอยู่ครับฝันดีอยู่
ฝันดีหลังจากแก้พระประธานมาแล้ว ตอนแก้มาแล้วนี่ตกมาย่ำขึ้นนี่มาฝันจังไดสัมผัสจังไดมัน
โอ
คือมั่นใจว่าเลขเอ่อรถแก้พระประธานนี่น่าสิมานะว่าหมาย
้ โอ้จังซี่ครับ มื้อที่ว่าไปซื้อพระประธานกันมาเนาะย่ำขึ้นประมาณสองสามมื้อที่แล้วนี่แหละครับ
ครับผม
อ่าฝันว่ารถคันแดงคันที่เกียร์รถมาเนี่ยครับ
ครับ
เอ่อลอยขึ้นทั้งอากาศนะครับลอยขึ้นไปเลยรถเนี่ยแต่เกียร์พระประธานมาแล้วครับ
แกหลังจากที่แก้พระประธานมาแล้วตกขึ้นนี่ฝันว่ารถลอยขึ้นกลางอากาศเลย
ครับผม ครับลอยขึ้นทางอากาศอาจจะอาจจะเป็นบนก็ได้ครับบ่รู้แต่ว่ารถลอยขึ้นไปเลยครับ
ครับผม
ครับฝันดีครับเพราะว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเพราะว่าได้แก้พระประธานมาให้เพิ่นนะพาเพิ่นไปเอาอยู่พุ่นละไปพระอาจารย์เพิ่นไปซื้ออยู่อุดรพุ่นละครับ
ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นมา
ผ้าศรัทธาเพิ่นมันบ่
ครับผม
ผ้าอาจารย์ที่เพิ่นมาซื้อให้นี่เนาะ
แม่นครับพระอาจารย์เพิ่นมาซื้อให้แต่เพิ่นมาจากกรุงเทพมาซื้อให้บัดนี้ก็เอามาลงแล้วก็มื้อนั้นมือมือมาก็มีช่องเพิ่นมาถ่ายแต่ว่าของพวกกันของบุญของแหม่มของคำผ้าบ่ได้มา มันสิมีช่องอื่นเขามาถ่ายทำอยู่เหมือนเขาจะออกมาถ่ายอยู่
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็บอกเพิ่นอยู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่า โอ้นิมิตหมายอันดีเด้ออาทิตย์มาเรื่องวันนี้ว่าท่านแต่ว่ายามมื้อแลงก็เลยฝันดี
ครับ
ฝันว่ารถนี่แหละครับหมายเลขนี่แหละครับ5464นี่ลอยขึ้นเทิงอากาศเลยครับ
ลอยขึ้นเทิง
ครับผมลอยขึ้นไปเลยแบบโอ้ตื่นขึ้นมาดึกๆก็บ่รู้ครับอาจจะเป็นไปได้เด้อครับแต่ว่าก็บนเขาก็
บ่ ว่าจะเป็นเลขบนบ่ครับ ห้าสี่หกสี่ที่
ครับผมอาจจะ
โอ้ให้ว่าติดที่เรื่องเบิดเลยตัวนี้
ครับ
บ้านนี้ที่
ก็บ่รู้
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือว่า อ่า หลังจากหันมามามาถึกถอยต่ำอีกบ่ครับมามาถึกถอยต่ำ
โอ้มือมือเดียวกันเลยครับ มือเดียวกันครับผม
มือเดียวกัน หลังจากแก้พระประธานมาแล้วหัวาก่อนไปแก้พระประธาน
ก่อนก่อนครับ
โอ้ก่อนสิออกไปแก้พระประธานถึกถอยต่ำ
ครับผม ครับถึกถอยต่ำ
อ่าถึกถอยต่ำประตูบุ้มแล้วบัดนี้เฮาก็ค่อย อ่าได้ไปแก้พระประธานมา
ไป ครับได้ไปพาไปพระอาจารย์เพิ่นไปเอาพระประธานอยู่อุดรครับ
โอ้มันเป็นความบังเอิญมาพร้อมกันสองแนว
ครับผมมือมือเดียวเลยครับ
อืม
ตอนเช้าเลยครับเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นก็เคยถอยประจำมานี่เอามาจอดไว้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็เลยถอยต่ำบัดนี้ช่วงบ่ายๆก็เลยพาพระอาจารย์เพิ่นไปเอาพระประธานมาครับ
บ่ โอ้ อืม
มาไว้วัดนี่ล่ะ
เลขรถคันนี้เคยเคยเคยออกบ่คันฟันเกี่ยวแล้วออกออกบ่ฮะ
เคยออกอยู่ครับ
ฮะเคยออกอยู่บ่
ครับออกครับ
คันถึกถอยต่ำสิออกรถบ่คือจังได
มันก็บ่ถือต่ำครับรถเพิ่งถือต่ำแล้วแต่ฟันเกี่ยวก็ออกเลย
โอ้ว่าคันทออันคันสมมติว่าคันถึกต่ำเนี่ย มันออกผมก็สิเอารถผมไปให้เขาเขาเจ้าต่ำคือกันนะ
บ่เพิ่งเพิ่งต่ำครั้งแรกนี่แหละครับ
ความหมาย บ่
ครับเพิ่งต่ำครั้งแรกครับ เพิ่งตำครั้งแรกครับ
รถผมบ่ออกจักเทียป้ายทะเบียนนะหรือเป็นเคสซะบ่ฉันที่ผมว่า
อืมบอก มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนนะครับแต่ว่าก็คิดว่าบนนะเฮาก็กันล่างไว้นํครับ
อืมอืม
มันเป็นไปได้เหมือน
อืม
เผื่อไว้นํ
อ๋อ
และลักษณะรถลอยขึ้นไปนี่จังซี่นานาที่เป็นเลขบน
แต่ว่าก็
แต่แต่ว่าแต่เก่าขันฝันเกี่ยวกับรถนี่
ครับผม
มักสิออกเนาะเลขรถคันนี้เนาะ
ออกอยู่ครับ งวดนึงก็ออกสี่หก
ครับผม
ครับสี่สี่หกงวดนั้นครับ
ครับผมหาซี่ที่หาฝันเกี่ยวบ่งวดนั้นมันก็มันก็เคยออกหาซี่ที่หาเด้
ครับ ก็เลขสวยอยู่ครับ ผู้ใดก็เอาไปล่องนี่ครับ เป็นพิจารณาเบิงครับอ่าเป็นแนวทาง
ครับ
เป็นแนวทางของ FC ครับ ทุกคนครับที่มากระจัดครับ
ครับผม ครับ
อ่ามากระจัดไปมาเข้ากับผ่านไป
ครับผม
เป็นแนวทางให้ FC เพิ่นบางเทื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่ารถส่วนมากเกียร์พระประธานเนี่ยมันก็
มันมักสิออก
ครับพระอาจารย์มันก็ว่าอยู่ ว่าเลขมันอาจจะมาเด้อว่าซั่นพระอาจารย์ผู้เพิ่นไปมีศรัทธาเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นมาซื้อถวายให้เพิ่นก็ว่าอยู่
ครับ
ครับ
อ่าเพิ่นก็ว่าอยู่เด้อว่าเลขพระประธานมีโอกาสนี่อยู่เลข
ครับผม
เลขงามอยู่เพิ่นว่า
ครับ
เอาลงไปพิจารณาเบิ่งครับ
ครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวพ่อจ้าแล้วนี่ปกติแล้วก็สิไปวัดนั่นวัดนี่ไปพาพระไปหันมานี่เป็นประจำบ่ว่าแต่วัดนี้วัดเดียว
ครับผม
วัดนั่นแน่วัดนี้แน่ให้ว่าเดินทางอยู่ในสายบุญนี่ตลอด
ครับผมใจบุญครับ
อ่าแต่บัดนี้การเดินทางสายบุญนี่ยังบ่แล้วนะครับเช่นจาเนี่ยนะครับ หรือว่าพ่อจาเนี่ย ยังเดินทางอยู่สายหวยพร้อมวันต่อไป
อืมก็หยิบจับลอตเตอรี่พ่อได้
ครับ ให้ว่ามักเสี่ยงโชคนะ
ครับผม
เนาะ
จับไปสองสามใบพ่อได้รุ่นน้ำครับ
ครับผม
ครับ
ว่าเพื่อนตัวพ่อจ้าเองดึกตัวใดแน่แล้วล่ะพ่อ
ก็นี่แหละครับก็เที่ยงเบิ้งนี่แหละครับจับหยิบจับลอตเตอรี่ก็เลขรถนี่แหละครับ
โอ้จับจะเรียกรถนี่เนาะพ่อจ้านะ
สี่หกสี่เลยครับ ครับสี่หกสี่เลยครับ
โอ้ให้ว่าดึกสามตัวเลยสี่หกสี่เลย
ครับผมลอตเตอรี่ครับ
ห้าสี่หกคือบ่ซื้อไว้เนี่ยพ่อ
ก็ในนี่แหละครับนี่ก็ซื้อไว้น้ำกันนี่แหละครับ
โอ้วนไปวนมาอยู่นี่เนาะ
ครับครับผมครับผม
กอดข้อกันเลยบ่ครับ
อืม
กอดข้อไว้ครับ
หลังจากมือนั้นมาฮอดมือนี่นี่ หลังจากที่รถลอยขึ้นไปแล้ว หลังจากหันมาหยิบจับลอตเตอรี่มือหลังมาแล้ว มาฝันอีหยังอีกบ่พอ
ว่าฝันว่ามีคนเอาทองมากองไว้อยู่หน้าบ้านครับ เต็มอยู่แฟนผมก็
นี่ละมันจังหลายบัน
ครับแฟนผมก็เลยไปจับเอาว่าซั่นเอาเอาเอาแม่ว่าซั่นเอามาฝากว่าซั่นเพิ่นก็ไปเอามากองบักใหญ่ว่าซั่น
โอ้ท่อง
ครับผมฝันว่าได้เงินได้ทองคนเอามาให้มาเอาแม่ว่าซั่น
เคยฝันจักเทียบ่ฝันลักษณะนี่แบบได้เงินได้ทองสิ
ก็ โดนๆครับงวดนั้นก็เลขบ้านครับสามแปดก็ออกไปด้วยครับ
โอ้คันคันฝันเกี่ยวกับ อ่าได้ทองได้หยังจังซี่โดยส่วนมากสิมักได้โชคบ่
ครับผม ครับ ได้โชคได้ลาภมื้อนั้นก็ฝันว่าคนเอาทองมาให้คนมากินเนื้อ
อืม
กินหยังอยู่ทำอาหารกินอยู่บ้านครับ ก็ออกสามแปดบ้านเลขที่ครับ
ปาดโธ ให้ว่าสรุปง่ายๆว่าพ่อจ้าเนี่ยนานๆฝันที่แต่ว่าคันในกรณีได้ฝันนี่ก็คือ
ครับ
เป็นเกี้ยวเป็นเลขเป็นเบอร์โลดวันเถอะ
มันก็จะแม่นอยู่ครับจักหน่อยนิดนึงอยู่กับพ่อได้นั่นอยู่ดอก
ครับผม ครับ
หยิบจับลอตเตอรี่ก็ได้หลายใบอยู่งวดนะสามแปดบ้าน้เลขที่ครับ
โอ ครับ
ลองไป FC ก็พิจารณาเบิ่งครับอันมากก็จัด
ถ้าเทีย เทียมีโอกาสมีโชคมีชัยน้ำกันเนาะ
ครับผมบางทีมีชมมีชัยน้ำกัน
อืม
เป็นแนวทางครับ
อ่า ครับให้เปลี่ยนแนวทางเอาคาเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัย
ครับผม ครับผม
อ่าใส่หมวกกะลานี่เนาะ
ครับผม
อืมปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นี่ให้คาเทียได้โชคโป๊ะมาเฮ็ดจังไดเนาะ
ครับผม
เปลี่ยนสั้น
ครับ นี่แหละแนวทางครับเบิ่งไว้บางเทื่อพระอาจารย์เพิ่นให้โชคเพิ่นก็เว้าอยู่
อืม ครับ แต่ว่าในส่วนฝันที่ว่าได้ท่องเนี่ยสิเป็นนิมิตหมายอันดีหรือสิตีเป็นตัวเลข
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขมันเข้าแล้วนะครับ
พอ โอ
เลขนี่แหละครับ
้
เลขรถนี่แหละครับ นี่แหละครับ ที่ขึ้นในเบื้องนี่แหละครับ ตามหน้าจอนะครับ
คือมันเคยเป็นนี่คันฝันจังซี่นี่ฝันเป็นนิมิตหมายเนาะ
ครับผม
ให้ว่าให้ฝันเป็นนิมิต
ครับ
อันดี
ครับผม
ครับอ่าแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับตัวเลขตัวเบอร์ให้ว่าบ่บ่ตีเป็นเลขเลยเพราะว่าเลขเขาได้มาแล้วคือเลขป้ายทะเบียนรถแม่นบ่
บ่ครับ ครับผมเลขได้มาแล้ว แมนครับ แมนครับนาที่คิดว่าเป็นตัวนี้นะครับ
อืม
ลองลองพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
FC ลองไปนี่เบิ่งถือไว้ครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ผู้ละ
ครับผม
ใบสองใบ
ครับ
ก็ได้แนะนำกัน มัน
อาจจะหาสุขสุขหมานำกันเนาะครับเนาะ
หาโชคหาหมานครับหาโชคหาหมานนำกัน
อืมคาเทียโจกคาเทียหมานน้ำกัน
ครับครับ
อืม
เป็นเป็นแนวทางเมืองครับ
ไอ้เรื่องของเรื่องมันมันเป็นความบังเอิญสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันในในมืออ่าหลังจากหลวงพ่อโทรมาบอกว่าไปแก้ผ้าให้ในเด้อพระประธานแม่นบ่ล่ะ
ครับครับผม ครับ ครับผม
หลังจากมาจอดไว้ก็มีรถถอยมาต่ำรถขั้นที่ที่ไปแก้พระประธานนี่
ครับ ครับ
เอ่อพ่อก็เลยมั่นใจว่าบ้านั่นที่ปีหนรถจะว่าจักปีมาแล้วนี่บ่เคยตึกต่ำบ่เคยตึกจนบ่เคย
อ๋อ
บ่ครับ
ดังไฟ
เทื่อแรกครับ
บ่เคยสีบ่เคยถลอก
บ่ครับ
นะไอ้ข้างนี้มันถอยต่ำได้อีกแนวหนึ่งใส่ไปแก้พระประธานปั๊ม
ครับครับแม่นครับ
อ่า ป้าก็เลยมั่นใจวันต่อไป
มั่นใจครับมั่นใจอาจิมา
พ่อจาก็เลยมั่นใจหลาย
พอจะอยากเบิ่งเราว่าลอยขึ้นไปเทิงอากาศอาทิตย์เป็นบนนะครับ
โอ
คิดว่าหนักหนักไปทั้งบนนะครับ
้
ครับ
หนักไปทั้งบนก็ก็
ก็ก็เลยอยากนักไปทั้งเลขบนหลาย
ครับหนักไปทั้งบนครับเพราะว่าลอยขึ้นนี่มันทั้งบนเด้
เนาะ อืม
ครับแต่ว่าก็ก็ล่างเฮากับพี่หน้าไว้นํ
อ๋อ ครับผม
ครับหยิบช่วยไว้นํหยิบช่วยลอตเตอรี่ไว้
อืม บัดนี้ ให้ถามองค์ประกอบมีหยังหลายๆอย่างเลยเด้อบัดนี้เด้อพ่อจ้าเด้อ
ครับ
พ่อจ้าอายุเท่าไหร่ปีนี้อ้าวบัดนี้คันฝันจังซี่เฮาก็ต้องถามอายุนำเด้พ่อจ้าอายุเท่าไหร่ปีนี้
อ๋อ เต็มหกสิบเอ็ดหนึ่งมกราครับครับหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดหนึ่งมกรา
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยบ่
ครับผมก็เลยมาสิบมือกับหกสิบเอ็ดกว่าๆนี่ครับ
โอ้ให้ว่า หกสิบเอ็ดก็ยังอยู่ในหลักหกอยู่
ครับ
เนาะ
ครับผม
อื
หกหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดหกสี่ก็ใกล้กัน
ม ครับ ครับ
เป็นไปได้หมด
ครับผมหก
ครับ
เลขหนึ่งกับเลขสี่มีโอกมันใกล้เคียงกันหัวแหลมคือกัน
ครับ
เนี่ยพ่อจ้าอายุหกสิบเอ็ดเอาที่เกิดเกิดศูนย์ไหนล่ะอีพ่อ
เกิดศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่
เกิดศูนย์สี่
ครับสองพันห้าร้อยสี่ครับ
เกิดศูนย์สี่
อ๋อ
ครับ
เอาวันที่น้ำกะดีคือกันนี่พอเพราะว่าซื้อเบิดนั่นแหละ
วันวันที่หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งครับหนึ่งหนึ่งมกรา
หนึ่งมกรา
ครับ
มกรานี่คือเดือนหนึ่งคือกันเด้อพ่อพี่น้องเด้อมกรานี่ก็คือศูนย์หนึ่งเดือนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าในส่วนวันที่เกิดของเราก็คือวันที่หนึ่งพร้อม
ครับ วันที่หนึ่งครับ
เนาะ แต่ว่าพ่อสอเกิดก็คือศูนย์หกสองห้าศูนย์หก
สองห้าศูนย์สี่ครับ
โอ้สองห้าศูนย์สี่
ครับ
อันเนี้ยเห็นว่าคันว่าเลี้ยงหกผมก็อยากแวะไปหกน้ำรวจที่
ศูนย์สี่ครับสองห้าศูนย์สี่
อืม อืมเอาก็ถือว่าชัดเจนนะครับพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางว่าเพื่อนผู้ใดฝันฝันเบิดสุคนคนในโลกนี่แต่ผู้ใดที่ฝันแม่นบ่แม่นเท่านั้น
ครับ
อ่าผู้ใดฝันเนี่ยสิเป็นแนวทางเลขบ่ลางคนก็ฝันเลื่อนลอยไปซื้อว่าแต่หลับตาลงฝันโลดที่ลางคน
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณดีๆ
ครับ
วิเคราะห์กันดีๆก่อนสิเอาไปลงทุน ซึ่งพ่อจ้าที่นำเสนอมือนี่บ่แม่นว่าไปซื้อเด้อบ่ได้ว่านะครับ
ครับผม
ให้เอาไปเป็นแนวทางวิเคราะห์กันดีๆก็เทียถือกับเลขที่ชอบอยู่ในอกในใจเจ้าของก็ลองจัดเบิ่ง
ครับผม
ลอตเตอรี่จักใบสองใบก็เทียมีโอกาสได้โชคได้ใช้ใส่ปีใหม่
แมนครับแมน
อ่างวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นี่
ครับ
นะนะ
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้ใส่สติก่อนสิลงทุนเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าก่อนอื่นก่อนไก่ก็ได้อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อจาหลาย ๆ ครับ ขอบคุณพ่อจาหล
ครับผมครับ
ครับขอบคุณพ่อจ้า
ายๆครับ
ครับ
ครับ
อ่าผม
ผมครับผม
อ่าก็ให้โชคดีไม่ใช่สุขูสุขคนสำหรับอ่า FC แฟนช่องก็ได้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งครับ อันนี้เรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพ่อพี่น้องอ่าขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับการติดตามรับชมให้มิโชคมิใช่สุขูสุขคนงวดวันที่ 17 มกราคม2565นี่เด้อพ่อพี่น้องครับ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับ
นะพระเจ้า
สวัสดีครับ
ได้ทะเบียนก็ได้แม่แม่ไปเฮ็ดเดี๋ยวเราทิ้งเราแต่แต่ทะเบียนก็ต้องเอาไปหาว่าเดี๋ยวมันช่วยแล้วมันสิโกงอยู่สิบ่ได้นั่นเอาพ่อน้ำโมแถมมัน